ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผู้รักการเกษตรแบบยั่งยืนวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตร ได้เดินทางมายังที่บ้านห้วยยางตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ เพื่อมาติดตามผลของการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนคาโตซานปัจจุบันนี้เขาออกผลแล้วเป็นที่น่าพอใจอย่างไรนั้นวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับท่านรองธิตาลีหอมจันทร์หรือหญิงเกษตรวันนี้ต้องขออนุญาตกราบสวัสดีเกษตรกรทั้งสองท่านก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ดีค่ะ
โอ้โห
ผมชื่อเฉลียวช่างเหล็ก
ครับ
บ้านอยู่หมู่3ตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ นี่แฟนผมแม่บ้านผม
อืมฝันมา ฝันมา
เอ้
แม่บ้านผม
ย มีชื่อไหมครับ
ฝันมาจังเหล็กค่ะ
ขวัญมาช่างเหล็กผมมาติดตามคราวที่แล้ว ซึ่งถ่ายทำดอกไปถูกไหมครับตอนนั้นมีดอกติดดอกแล้วโดยใช้คู่หูตอนนี้เรายืนอยู่ที่ทุเรียนอะไรครับ
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับ
ครับ
หมอนทองนี่มีกี่ต้นครับตรงที่เรายืนอยู่นี้ครับ
ตรงนี้แปลงนี้50ต้นครับ
และก้านยาวกี่ต้นครับ
ก้านยาวก็120ครับก้านยาวอายุ29ปีครับ
29 ปี
ครับ
ต้นใหญ่มากนะครับ
ครับ
ตรงนี้นี่อายุเท่าไหร่ครับท็อปหมอนทอง
8ครับ8ปีครับ
8 ปีนะครับ
ครับ
คราวที่แล้วเนี่ยที่ผมมาถ่ายทำน่ะเห็นว่า ใช้คู่หูมหัศจรรย์ แล้วก็ติดดอก มันเป็นยังไงครับช่วงนั้นที่ติดดอกนะครับ
ผมว่าไอตอนช่วงนั้นนะผมก็ใช้ คู่หูมหัศจรรย์นี่แหละครับ ฉีดที่ดอกเพื่อนผมดูผมก็ชี้เอ้ยเพื่อนใช้ฉีดไปเลยฉีดที่ดอกติดดีเนี่ยก็เนี่ยผมใช้คู่หูเนี่ยผมไม่เคยใช้ฮอร์โมนที่อื่นเลยครับเนี่ย
บอกว่าปีเนี้ยคนก็ทำเนี่ยร่วงกันมากเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
หนอนเนี่ยแต่ที่นี่เนี่ย ติดเต็มต้นเกินไปไม่ได้ซอยเลยเนาะ นึกว่าเขาจะร่วงอ่ะ
ตอนนั้นน่ะตอนเริ่มต้นที่ปลูกทุเรียนครั้งแรกอ่ะตอนนั้นน่ะปลูกพันธุ์อะไรเป็นหลักครับ
ก้านยาวครับเพราะช่วงนั้นทุเรียนยังไม่ได้ขายนอกยังไม่ได้ขายไปจีนส่งไปจีนครับ
เลย
ไอ้ก้านยาวมันก็ราคามันก็แพงกว่าหมอนทองเท่าตัว พอมาช่วงหลังนี่เอ๊ะมาขายนอกนี่ขายเมืองจีนนี่สู้หมอนทองไม่ได้ครับผมเลยหันมาปลูกหมอนทองหมดเลยใหม่ๆนี่
ผมยืนอยู่ที่แปลงหมอนทองหลังจากติดดอกแล้วพ่นให้เพื่อนดูแล้วเพื่อนเขากลับมาดูอีกไหมครับว่ามันติดเป็นผลอย่างไร
มาครับ
ครับ
เขามาดูของผมแล้วก็เอ๊ะเฮ้ยติดดีด้วยวะ เขาใช้อยู่แล้วเขากลับไปเขาไปฉีดเขาใหญ่เลยเขาไม่กล้าฉีดที่แรกเขาไม่กล้าฉีดใส่ตอนดอกบานผมบอกฉีดใส่ไปเลยเนี่ยดอกบานเนี่ยผมฉีดใส่ไปเลย
โอ้ยฉันมีหมอนทั้งหมดฉันรวยไปนานแล้วนะ
นะครับ
มันติดขนาดเนี้ย
<laughs>
ปีเนี้ยเขาได้กันตี10-50%ฉันได้80%ขึ้นเนาะ
แต่เห็นที่กำลังปรับอยู่นั่นปลูกอะไร
อืม
กำลังปลูกใหม่ครับหมอนทองครับปลูกไปแล้วปลูกแล้วครับ
ปลูกหรือยังคะ อ๋อ
อืม
ครับ
อีกกี่ต้นคะน่ะ
ตรงนั้นอีก160ต้น
ก็คือปรับ
โอ้โห
เป็น
เป็นชั้น
ระดับเป็นชั้นใช่ไหมคะปกติสมัยก่อนคือต้อง
ครับ โต
อืม
แต่งใช่ไหมคะสมัยก่อนเดี๋ยว
จ้ะ
ครับ
นี้คือไม่ได้แต่งเลย
อืม
ไม่ได้แต่งลูกน้องผมซอยไม่ว่าเขาว่าแม่เสียดายยังไปซอยอะไรมันก็เลยเป็นอย่างนี้
เขาบอกปีนี้
อ๋อ
แต่ผมเลยใช้เวอร์แพนนี่แหละฉีดฉีดฉีดเอ็มก็โตขึ้นมาได้ฮะโตโตโตหมดเลยเนี่ย
ทุเรียนใหญ่ไม่เอาอ่ะ น้ำหนักดีด้วยมองสังเกตเนี่ยนะที่ลวงมาเนี่ยน้ำหนักดีมากเลย
โอ้น้ำหนักดี ใช่ ครับ
คำว่าน้ำหนักดีเนี่ย
อืม
มันดีกว่าตอนไม่ได้ใช้อย่างไรครับ
แบบว่าเปลือกก็เนื้อก็ลูกมันก็อวบกว่าสวย แล้วผมใช้เนี่ยผมใช้แบบฉีดนี่ได้ฉีดดินด้วยฉีดหมดเลย
อ๋อ
ฉีดดินเนี่ยผมฉีดหลายครั้งเนี่ยเดี๋ยวดินดำดำดำเนี่ยผมฉีดหลายครั้งเนี่ย ผมว่าดี ผมใช้ก็คิดว่าจะใช้ตลอดไปเนี่ย
ใครมาก็มาเห็นว่าใช่ปุ๋ย
ตอนนี้ใช้มากี่ปีแล้ว
ครับ
อะไร
สี่ครับสี่ครับ
ใช้มา4 ปีแล้ว
ต่อเนื่องมา4 ปีแล้วครับ
ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยค่ะตอนที่ก่อนเริ่มใช้เนี่ยมีปัญหาไหมคะต้นทุเรียนมีปัญหาไหมเป็นยังไงบ้าง
มีครับ มีปัญหาครับ มันไม่ติดมันร่วงไอ้เพื่อนเขาก็มาเขาว่าเฮ้ยทิดเหลียว ใช้คูนี้เขาว่าทุเรียนตอนนั้นมันผมไปใช้ไปฉีด เอ๊ะมันติดแฮะเอ้ดีเว้ยผมก็เลยเอ๊ะต้องใช้ไปเว้ยก็สั่งให้ซื้อมาอีกให้ผมใช้แล้วผมก็ใช้ทุกวันนั้นมาถึงวันนี้เลยเนี่ย
เนี่ยมาก่อนทุเรียนไป
4 ปีต่อเนื่องมาเลย
ครับ
แล้วอย่างก้านยาวเนี่ยอายุเขาเยอะแล้วเนี่ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องต้นเรื่องใบเรื่องความสมบูรณ์ไหมคะ
อืม
มันก็ไม่สมบูรณ์เลยเมื่อก่อนใบจะเรียวยอดจะกรนไม่มองพวกมาเพื่อนมาโอ้ไม่ทุเรียน พอผมใช้มาปีแรกก็นี่ปี2ปี3เนี่ยปีนี้ปี4ดูทุเรียนของผมงามทุกต้น
มาก้อนหน้าคอนทิ้ง
งามทุกต้นเลยเนี่ย
มาก้อนหน้าคอนทิ้งคนมาเนี่ยโหยแบบว่าผิดนะเนี่ยเขาก็บอกว่าตัดไปก็บนไปเนี่ยว่าทุเรียนมันผิดน่ะ
คะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันฟื้นกลับมาแบบแข็งแรงเลย
ค่ะ
อืม
นะแข็งแรง
โหแล้วน้ำหนักสูงใหญ่ๆเนี่ย5-6 โลนะไม่น่าเชื่อไม่ช่างเนี่ย
ก้านยาวเหรอคะ
ครับ
จ้า
อ๋อ
6 โล
อืมโ
6 โลเลย
6 โล
6 โลครับ
หช่าง
ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ใช้เวอร์แพนมา4 ปีก่อนนะเป็นยังไงครับลูกมันออกมาก้านมันเป็นยังไงบ้าง
ไงบ้าง
ก้านมันจะเป็นแบบ ไม่เบี้ยก้านยาวเนี่ยขั้วมันจะไม่สวย
เออเบีย
พอใช้คู่หูนี่ไปโอ้โหขั้วกลมกลมกลมหมดเลยสวยยาวสวยหมดเลย
เออสังเกตดูนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเบียร์นะ
เสร็จแล้วเนื่องจากผมเห็นแล้วสภาพอากาศบางทีมันมี
อืม
ค่ะ
ลมมีฝนเนี่ยและไอ้ทุเรียนก้านยาวเรามันจะร่วงจะหล่นไหม
ไม่หักเลยสมมติมันห้อยมาลูกเนี่ยมันจะหล่นไม่หล่น มันหักลงมาทิ้งประมาณ 20 ลูก30
โคมา 30
ลูกเลยถ้ามีลูกเนี่ยมันไม่ล้นลักเนี่ยมันเวียงลมเวียงก็ยังไม่ค่อยรุด
อืม
พอมันมีน้ำหนักมากน้ำหนักดีมาหักทั้งกิ่งเลย
อ๋อครับ ครับ
มันไม่ร่วงเป็นลูก
ไม่ลูกเป็นลูก
นั่นก็ต้องไปดูแลเรื่องการมัดการดึงการล้างไว้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
ผิวเป็นไงบ้าง
อืม
เปลือกก็หนาหน่อยแหละ
ค่ะ
ครับตัวทำให้น้ำหนักดี เนื้อนี่แน่นเต็มปีออกมาไม่มีช่องอะไรมาก่อนเอ้ยยังมีรอยแตกมันว่านี่ปีนี้ปีออกมาเนื้อเต็มเปี้ย
อ๋อ
เรามั่นใจขนาดไหนครับว่าผลที่เราเห็นมันเนี่ยว่ามันมาจากคู่หู
ผมก็ เราก็ใช้มันใช่ไหมใช้เขาก็ไม่เคยใช้ฮอร์โมนที่อื่นเลยเป็นปีผมก็มองสังเกตดูโอ้ใช้แล้วก็ดีแค่ดีเลยดีไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยต้นก็ดีลูกก็ดี
แล้วว่าไอ้พวกยาฆ่าแมลงอะไร
ปลอดมา
ในยาฆ่าแมลงก็ใช้ทั่วไปอย่างนั้นก็ต้องใช้ครับถ้าไอ้โรคราสนิมเนี่ยมันค่อยๆจางลงจางลงราสนิมตามใบอย่างนี้มันจะจับอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะ
คะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
จางไปเนี่ยเป็นแบบนี้
เมื่อก่อนมันเยอะ
อ๋อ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 
อ๋อ
นี่เป็นแบบนี้เนี่ยราสนิมมันจะเกาะแบบนี้นี่นี่
โอ้ย
แต่ปัจจุบันนี้จางไปแล้ว
นี่ จางลงจางลง
น้อยน้อยน้อย
พอถึงหน้าร้อนนี่ใบจะร่วงพับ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 ตาม
อ๋อ
จนว่าใบเก่ามัน
โคนเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยใบมันจะร่วงอ่ะนี่ไม่มีนี่ไม่มีอย่างนี้ถือว่า
ไม่อยู่มันร่วง
อ๋อ
ไม่มีเลย
ตอนที่ช่วงเริ่มมันติดลูกอ่ะอัตราส่วนการใช้อ่ะเราใช้ยังไงครับในทุเรียนเอาหมอนทองก่อนหมอนทอง50ต้นนี้ก่อน
ก็1 ซอง1 ขวดน้ำ1,000 ลิตรเนี่ยซองเดียวก็ได้ผลเลยเนี่ย
แล้วความสม่ำเสมอแล้วครับกี่วันครั้ง
มันก็ไอ้ตรงนี้มันก็ฉีดไม่ค่อยตรงเวลาของผมนี่เนี่ยหลังๆเนี่ยผมฉีดแค่15 วันครั้งนะไม่ใช่7 วันครั้ง 15 วันครั้ง
มีตัว
แล้วก้านยาวก็ทำบำรุงแบบเดียวกันนี่ไหมครับ
แบบเดียวกันเลยครับ
แบบเดียวกัน
แต่ว่าการยาวมันจะกินน้ำกินปุ๋ยมากกว่าหมอนทองเราต้องรู้แต่ยานี่คืออันเดียวกัน
อ๋อ แต่ปุ๋ยทางดินก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ใช้น้อยแล้วครับผมเอาไอ้นี่ไปฉีดดินนะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยเท่าไหร่เนี่ยผมเอาไปฉีดดินเนี่ย
นี่ลงทุนน้อยมาก
อ่าค่ะ
อะไร
กำไรเยอะกำไรเยอะ
เนี่ย
ก่อนหน้านั้นอ่ะก่อน4 ปีที่จะเจอกันเนี่ยเราใช้ปุ๋ยด้วยเคมีด้วยใช้ไปประมาณเท่าไหร่ครับในช่วง
โอ้ตอนนั้นผมก็พอตัดลูกเสร็จอะไรเสร็จต้องไปใช้นี่เขาประมาณ 2-3 แสนนี่คือเรื่องจริงปุ๋ยยา
ค่ะใช่ไหมคะ
ตอน
หลังจากเจอคู่หูแล้วเนี่ยมันลดไปไหมครับ
มันก็ผมไม่ใช้มาก็ค่อยลดไปค่อยๆลดไปเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้ผมใช้ปุ๋ยเคมีน้อยมากครับ
ณวันนี้
อืม
ตรงถึงเวลาเนี้ย
เอาปีเนี่ยนะ
ปีนี้แหละครับปี64เนี่ยใช้ปุ๋ยใช้ยาไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับทั้งก้านยาว150ต้น
ครับ
หมอนทองอีก50ต้นนะครับ
150,000 160,000เนี่ยประมาณ 150,000 160,000
ลดไปครึ่งนึงเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
จาก 300,000 กว่า
แล้วปีที่แล้วก็ใช้ประมาณนี้ป่ะคะกัน
ปีที่แล้วยังใช้มากกว่านี้หน่อยปุ๋ยเคมีใช้มากกว่านี้หน่อยนี่ปีนี้ผมก็ลดเคมีมาอีกเนี่ยแล้วดูทุเรียนก็เห็นเหมือน
อ๋อยังใช้มาก
ปีนี้
อ๋อ
เนี่ย
เคมีน้อยมาก
ลดเคมีมา
ก็น่าจะสักปีที่แล้ว200,000ได้ไหมคะประมาณใช้จ่าย 200,000 ตอนนี้อาจารย์
เนี่ยแล้วเรานั้นครับ ครับ
ครับ
ก็ต้องถามว่าปีที่แล้วเนี่ยเก็บเกี่ยว อ่า
ตรงนี้หัวใจสำคัญนะครับ
เป็นยังไงบ้างใช่ค่ะ
เพราะว่าจะตอบพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้
ค่ะ
ก็ต่อเมื่อรู้ว่าเราลดต้นทุน
ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าถ้าลดต้นทุนแล้วผลผลิตไม่เพิ่มเกิดประโยชน์อะไร
ค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วครับ ต้นทุเรียนเท่าเดิมนะครับเราลงทุนไปเกือบ
ครับ
200,000 ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เราได้ ผลผลิต เป็นอย่างไรบ้างครับ
เกือบ3 ล้าน
เกือบ3 ล้าน
ถ้าปีนี้ราคาเหมือนปีที่แล้วนี่ก็เกินน่ะเนาะ
ก็
ปีนี้มองลูกแล้วมันทุเรียนหนาแน่นกว่าปีที่แล้ว
อ๋อ
ทั้งก้านยาวทั้งหมอนทองมันหนาแน่นกว่า มันออกดอกติดดีเนี่ยติดดีเนี่ย
ทีนี้จะเอา4 ล้าน
สาม <laughs>
พี่น้องเกษตรกรครับปีที่แล้ว3 ล้านลงทุนไป 200,000 ปีนี้ลงทุนไป 150,000 แต่กะไว้ที่4 ล้าน
โอ้โหฉันทำเนี่ยมันก็ชื่นใจนะเช้าก็ต้องลงมาแล้วมาดูทุเรียนก็อยากจะบอกชาวสวนนะว่าทายคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยดีจริงๆลดต้นทุนและทุเรียนก็ติดดี นะคนอื่นก็ทำก็ปีนี้มีแต่คนมีปัญหาเนาะอันเนี้ยจะโยงก็ไม่โยงเลยกลัวจะล้นร่วงแต่มันติดเต็มต้นเลยมันมีความหวังเราคนชาวสวนน่ะเนาะขอให้ใช้ตัวเนี้ยเนี่ยมันดีจริงๆฉันใช้แล้วไม่ใช่ตัวอื่นแน่ใครมาแนะนำอะไรเท่าไหร่ก็เนี่ย ฉันชอบมากประทับใจ
<laughs> ครับผมฉันชอบมากประทับใจ
จ้ะ
ครับ
พี่เฉลียวครับให้กำลังใจเกษตรกรที่เขากำลังหมดหวัง
ครับ
หาหนทางออกไม่ได้พี่เฉลียวให้ความมั่นใจนั้นด้วยครับ
ครับ ผมก็อยากชวนเพื่อนเพื่อนที่ทำสวนทุเรียนน่ะที่แล้วว่าต้นมันโทรมไม่ไหวใจถอด มาใช้มาดูบ้านผมผมจะเป็นที่ปรึกษาให้
พี่น้องเกษตรกรครับผมอยากจะบอกท่านว่าชีวิตของท่านนั้นนะครับกำหนดได้ตัวเองที่สำคัญครับความสม่ำเสมอ การทำทุกอย่างอย่างประณีตใจจดใจจ่ออยู่กับมัน
ครับ
รับรองได้ว่าผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นั้นไปช่วยท่านได้วันนี้ผมและหญิงเกษตรพร้อมทั้งเกษตรกรทั้งสองท่าน
ครับ
ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปหาสิ่งที่เรียกกันว่าหัวใจของการเกษตรมาบอกท่านอีกวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวแพลน
เป็น
ใช้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลด
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้